กาวันนี้หนูเรียน
มาทบทวนเรื่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมครับ
เรื่อง ใช่ครับ
อ่ามาแม่ถามก่อนพยัญชนะไทยเนี่ยมีกี่ตัวลูก
สิบสี่สิบสี่ตัว
อ่าสี่สิบสี่ตัวอ่าเรามาเริ่มเลยอ่านี้ตัวอะไรครับ
กอไก่ ขอไข่ มีเลอะเงี้ย
อืมอ่ะเปิดครับนี่ตัวอะไรครับ
มีคือมะเขือเทศด้วย
อืมอันนี้อะไรครับ
ขอขวด
อืม
ฟอไฟ
อ่าน้องเปิดเป็นไหมลูก
เปิดเป็นก็
อ่ะเอาไฟล์แล้ว
ขอคน ขอละครัง
อืม
เออ เออ
อืม
อี
ตัวอะไรครับ
งองู จอจาน
อืม
อือ
อืม
ชอชิงชอช้าง
อืม
สอโซ่ชอเชอ สอสาว
อืมสาวสาวยอผู้หญิง
ชอผู้หญิง
อืม
สอสารา
เออดูดี
สอ สอสารา
ๆดอชะดา
ดอชะดา
อ่า อ่ะต่อไป
หอหีบ
ตอปะตัก
เตาประตักหัวทิมริม
อืม
ขอฐาน
อืมรอฐาน
ขอนมโท
อืม
พาผู้เท่า
อืมต่อไป
นอนเน
อืม
มอนอน
ฮะ
นอน
นอเนน
นอนเนน
อันนี้
ดอเด็ก
อ่าดอเด็ก ต่อไป
ต่อเต่า
อืม
ถอถุง
อืม <laughs> อ่ะ
ทอทหาร
อืม
คนนี้ ทอทอง
อืม
แม่แม่ครับยิ่งไปอ่ะ
ครับ
โรงเรียนน้องไปอ่ะมีทองทองด้วย อันนี้หนูมี
ครับอัน
เว้ย
อันนี้ตัวอะไรครับ
งองู
อืม
ใบไม้
อ่า เก่งมาก อ่ะ ต่อไปค่ะอ่ะอ่ะข้ามครับลูกข้าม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 
เอ้ ย
อ่ะใบไม้แล้วอะไรครับ
บอปลา สวยงามมากเลยอ่ะ
อืม อันนี้ตัวอะไรครับ
พอพึ่งพึ่งต่อยแม่
ต่อยสิครับพอพึ่งอ่ะ พอพึ่งเป็นสัตว์อันตราย ต่อไป
อืม ฝอฝา
อืม
พอน้ำมันไม่ใช่พอพาน
เออ ต่อไปครับ
ฟอฟันสะอาดเอา
เอ้ยฟอฟันสะอาดเอาฟอฟัน
ฟอฟัน
เอออันนี้ลูก
พอสำเภา
เออ
มันนี่เป็นเรือนะ
ใช่อันนี้
มอม้า
อืม
ยอยักษ์
อืม ต่อไป
เฮ้ยผิดผิด รอเรือ
อ่ะต่อไป ต่อไป
รอลิง
อ่าต่อไป
เป็นสีเขียว
อีกตัวอะไรครับ
วอแหวน
นี่
ซอซาลา
อ่า ต่อไปครับ
เออ ทำไมเดินจ้องงั้นนะ
<laughs> ตัวอะไรอะลูก
สอสี
สอฤาษี
สอลือสี
เออ
สอเสือ
เออ
ก็มีเหมือนนี่ สอเสือ
ใช่ อ่ะต่อไป
หอหีบ
นี่
รอจุลา
เออ ต่อไป
นอน้ำ
รอน้ำที่ไหนเล่าออ่าง อ่ะต่อไป
นอคู่
ทอนกฮ
หอนะคู
ูกอ่าจบแล้วปรบมือให้หน่อยครั
เฮ้ยอันนี้
บ อันนี้เอาได้เหรอ
ได้เลย
ทำเป็นเหรออ่ะในท่องนี่นี่ตัวอะไร
กาไก่
อืม
ขอขวด
ขอไข
ขอ่ไข่
นี่
นมันโท
เฮ้ยขอขวด
ขอเกลือ
<laughs> อันนี้น้องไปยังท่องไม่ได้อ่ะ bye bye เพื่อนก่อนเร็ว
มานี่เอานี้
อ่ะ bye bye ก่อนเร็ว bye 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 วันนี้น้องไปก็ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้เพื่อนๆฟังแล้วน้องไปไปทบทวนใหม่อีกรอบนึงก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย